แต่เล่นกองหน้า
โอเค สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม
นี่เป็นสนาม ซาเตียน
มาเข้า 0.15.0 นั่นเองครับ
ในเมืองตูลูสครับ เป็นสนามที่สร้างมาตั้งแต่ปี
เป็นเกมแบบต้องขออภัยด้วยนะว่าได้เล่นมานาน
1937 ครับ ตอนรับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกของฝรั่งเศสในปี 1938 ความจุ
นะฮะ ก็เป็นเกมที่สุด
35,000 คนครับได้รับการปรับปรุง 2 ครั้งครับ
น่าเกลียด ที่สุดเลย
ใช้จัดการแข่งขันในฟุตบอลโลกปี 1998 ครับที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นแชมป์ด้วย
โอเคครับเมื่อตอน นี่เหมือนดูตอนมาเข้า 0.13.0 เลยนะฮะ
ผู้เล่นทั้งสองทีมครับก็เดินลงสู่สนามครับเตรียมเจอกันครับในแมตช์
เดี๋ยวเราก็ต้องสร้าง
กลุ่ม E
อะไรอ่ะ
ที่
แกะ ฟาร์มแกะ
เวลาที่
แค่ตัวเดียว
ใช้แข่งขัน ในรายการต่างๆรวมถึงในฟุตบอลลีกของ
เดี๋ยวแหละเรียบร้อย
ฝรั่งเศสนะครับก็จะใช้ว่าสเตเดียมหรือสตาร์มูนิซิปาลนะครับในเมืองตูลูสแต่ในการแข่งขัน
สอยเนี่ย โอ้ย
ยูโร 2016 ครั้งนี้ก็ต้องใช้ชื่อ
เล่นมาครับด้วย
0.15
เป็นสเตเดียมเดอตูลูสครับ
จุดศูนย์หรือว่าจุดหนึ่ง
สนามสวยนะครับได้รับการปรับปรุงถึง
จุดศูนย์ดิ
ส่งร่วมอะไรนะเขาเรียกอะไร
2 ครั้งด้วยกันครับ
ส่งร่วมสนุกกับเขาก็ไม่ได้สักที
เก่านี่ แต่ว่าสภาพ พื้นหญ้านี่ยอดเยี่ยมครับ
ไข่กับ อันเนี้ยฮะ
อากาศวันนี้ครับอุณหภูมิ
ถ้าได้ไปจะมีตัง
20 องศาเซลเซียสถือว่าสบายๆเลยครับไม่มีฝนตกลงมาครับ
ทำวีซ่าหรอ
ไอ้นี่มันหมู
มาถึงมาหาได้
ปล่อยไปไกลๆไป
ของสวีเดนครับ
ไปถึง ค่าขึ้นเวทีค่าอยู่ค่ากิน
อือคือ
เข้าสู่
แล้ว แค่ทำวีซ่า
รอบสุดท้ายครั้งนี้เป็น
ฮัลโหลมาครับ
ไม่มี
ครั้งที่ 5 ติดต่อกันครับสวีเดนส่วนอิตาลีนี่ครั้งที่
ได้ 0.15.1มา
6 ครับ
ไม่ยากหรอก
ติดต่อกันเหมือนกัน
ไม่อยากเราก็ได้หรอ
เออทำได้เลย
ฟังเอาถึงกับเงิบเลยทีเดียว ที่เหลือออกไปไกลๆไป
โอ้ยค่าเครื่องบินค่าที่พักมีฟรีแล้วค่าเข้าสนามก็จัดการให้หมด
เกมครับในการไปเยือนธงชาติของทั้งสองชาตินะครับ เรือทีมธงชาติของสวีเดน
มีแค่ค่า ทำวีซ่าแค่นั้นเองโอ้ยสบาย
แม่ง เฮ้ย
อย่างน้อยๆเองเลย
ตัดหญ้าโคตรๆเลย
แต่ไม่ใช่เราคนเดียวหรอกหลายคน
เอา
ม้าตื่น
ฝันเฟื่องแล้วเนี่ย
เอามันก็ต้องมีความหวังเนาะ
นี่ไงแกะแล้วก็
นะ เรา
ใช่ไหม
ทำฉันให้มันกลายเป็นสีรุ้ง
ที่ส่งไปก็หวังนะเนี่ย มันไม่ได้ก็ต่างหากนะ ที่ซื้อไปรษณีย์มาเนี่ยหวังนะ
ไอ้
ซื้อหวยยังหวังเลย
นี่อย่างฉันนี่ไม่หวังหวยไม่เล่นไม่แรงนะ
แต่อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออแต่อยากถูก ก็ไม่หวังไง
แต่ไม่หวัง ขอถูกรางวัลที่หนึ่งที่เถอะ แต่ไปได้ซื้อไม่ได้อะไรจะถูกปะล่ะ ไม่อยากไปดูบอลไม่อยากไปอย่างนี้ มาเปิดโอกาส
เราดีแกะสีรุ้ง
ส่งมาแล้วก็ส่ง เนี่ยชีวิตโดนทุกที
ไม่ กูเอาน้ำมาฆ่าเนี่ยนะ
ยิ้มแย้มครับซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับในวัย
แกะสีรุ้ง
34 ปี ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน่นักเตะที่ประสบความสำเร็จ
ไม บวกกับเนื้อ
ทีเดียวได้อยู่กับสโมสรไหนมักจะนำทีมนั้นเป็นแชมป์ได้ตามฟังเพลงชาติของอิตาลีกันครับ
ได้เท่าไหร่ เงือบเลยทีเดียว ฆ่าเองดีกว่าเว้ย ฟาร์มเก็บอ่ะ กูไม่สร้างฟาร์มเก็บก็ได้ นี่นะเข้าเซิร์ฟยังเนี่ย สลัมบุกบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวก็มีฟุตบอลบ้าอีกอะ ได้เวลาดูคลิปแล้ว ตุ้งแช่ตุ้งแช่
มันร้อนหมดแล้วมั้งอ่ะ
อ๋อ ไม้เซลฟี่ไปไหนวะ
ก็กลับอยู่นี่เว้ย
มองก็ไปนอนไป คือไม่ต้องสงสัยว่าปอโต้มันได้ใครมันได้แม่มันนี่แหละปาก
บอกตัวเองแล้วกัน
ฮะ
บอกด้วย ฮะ
ขี่ตะเกียบขี่ตะเกียบ
ชิว
ชิวๆแค่ ลอยๆขาไม่ถึงพื้นอะ
แต่ละท่านนะครับเวลามีการบรรเลงเพลงชาติของตนเองนี่ก็จะเริ่มร้องเพลงไปพร้อมกับแฟนๆด้วย
เสร็จแล้วเราก็ต้องเล่น
ตอนนี้ฟังพิสูจน์
หลายคนอาจจะร้องแบบเบาๆบางคนนี่แหใส่ความร่วมเต็มที่
จอมโกหกชัดๆปิดไฟหน่อยเดี๋ยวค่าไฟแพง
ฟัง พิสูจน์จิตก่อน
ที่ต้องแสดงกลับให้เห็นจานลูกาบุฟฟอน
เร็วๆดีนะเข้าเซิร์ฟยัง
จอมเสาของอิตาลีครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงโอเคครับเราก็มาต่อกับเกมเลย
ยาวขึ้นมา
เย้
ไม่รู้ว่าวันนี้สลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยจะ
ดีจันอยู่ไหนเนี่ย
ทำงาน และก็มีโอกาสที่ลุ้นประตูได้มากกว่าในนัดแรกหรือเปล่าครับเพราะว่านัดแรกเนี่ยเขามีโอกาสน้อยมากครับ
วางหน่อย จะวางไม่วาง เออ ไปดิ
ก็ถือว่ามีส่วนทำให้ทีมได้ประตูตีเสมอครับเพราะว่าเปิดเข้าไปแล้วเคแลนคลาร์กเนี่ยโดนสกัดพลาดเข้าประตู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประตูนร
ก็เป็นเจ้าของสถิติทำประตูในทีมชาติมากครับ62ลูก
ก
แล้วกัน
โอ้
จังหวะนี้ครับเอลเซนชงเข้าไปครับมาตินโอเซนนะครับทางด้านนี่
ย เนี่ย เล่นยากจังโอ้โห
โยกกลับมาได้
เดี๋ยว
คิมคาซองครับคืนกลับมามาตินโอเซนครับโอเซน
แล้วเราจะกลับยังไงเนี่ยทีนี้
แตกมาดักอีกแล้วก็แตกกลับไปทีครับให้คิมคาซองโยนไปโอ้โหสลาตันอิบราฮิโมวิชครับลอยเข้าไปโขกแต่ลูกนี้มา
โจ๊ด จี้ อ้าว
เกือบไปเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องชมจอร์จิโอ เคียลินี่ครับถึงบอลก่อนนะครับโขกสกัดได้อย่างบุดหวิดดูครับ
เขาเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ฮอสเบิร์ก
ต้องทำไงวะ
เปิดมาโอ้โหมีศอกกระแทกที่เอลินี่เลย
เนี่ย
ทำไงวะต้องทำไงวะ
ครับ จังหวะขึ้นมีโถมเข้าไปครับแต่ที่เอลินี่ขึ้นมารู้สึก
โอ้ยโอ้ยลาวาลาวาไม่โอ้โหเสียดาย
ขอเหมือนกันครับ แผงหลังของอิตาลีเหนียวแน่นทุกคนครับ
โอ้โหของโล่งโจ้งเลย
ลูกกลางอากาศก็อาจจะลำบากนิดนึงครับ ได้จริง และก็เก่าเอามากๆที่จะไป
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บ โอเคครับเราก็มาต่อกับเกมเลย
เชลซี เซ็นสัญญาเรียบร้อย 3 ปีด้วยกัน
ฟังเพลง
อ้าว
และถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมาคุมทีมชาติอิตาลี แล้วนะครับยูเวนตุสเนี่ยก็ต้องบอกว่าหมดฤดูกาล
โอ้โห
2015-2016 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับที่เป็นแชมป์
มืดแล้วทำไงดี
กาโชสรา5 สมัยติดต่อ
จุบจุบจุบ
พี่มิ้นคะเข้าไปหาพี่มิ้นสาม
ใหญ่มากครับยูเวนตุส
นอนแล้ว
ก็ยอดเยี่ยมครับ
เฮ้ยเร็วๆดิ
รองแชมป์เท่านั้นครับ ในยูโรปี 2000 นะครับ
ยูโรแชมเปี้ยน
พี่ไม่คุยกับใคร
ครับแต่ในอิตาลีครับตั้งเกมบุกขึ้นมา
ไอ้ไข่วะนั่นน่ะ
คนอื่น
โยนลงไป
อ๋อเขา
ทำไมนายมันยืนกับหัวกับหางอะ
ก็ยังแชมป์
เฮ้ย ไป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 เข้านอนได้แล้ว ไอ้เจ้าปลีกะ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 ลี
คือเกมแรก
อ๋อจะรอมันเป็นยาไหมเนี่ยกว่าจะเข้าได้เนี่ย
บังปัก
ดูดิ
อย่าบัง
เข้าไปน้องเข้าไม่ได้มากเลย
ปักโอ้
สั้นครับขึ้นไป
ปิด เปิด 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 ปิด ปิด ปิด
ทางด้านสวีเดนได้ฟรีคิกกับแฮนด์บอลทางฝั่งอิตาลีใช่ครับ
ปิด
ยิ่งใหญ่มากครับ
ปิดปิด
ใช่ครับไปโดนมือของโบนุชชี่ครับ
เราต้องเก็บของก่อน
เป็นฟรีคิกของสวีเดน
เก็บดิ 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 เก็บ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 เสร็จละ เย้ ได้เวลานอนแล้ว
คาสตรอมเป็นคนพุ่งหรือเปล่าผมไม่พุ่งนะครับอย่างนี้ ดูแล้วลินเดอร์
เฮ้ย
เหมือนจะ
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมเขานอนไม่หลับเนี่ย
ยืนเป็นเซนเตอร์คู่กับอันเดรส
นี่ใครวางอย่างนี้วันนี้อ้าว
ยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแต่ว่า
ทุบดิไอ้
ทั้งหมดครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาครับมาจากเบนฟิก้าครับในลีกของโปรตุเกสครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุด2สมัยครับ
อ้าว เราต้องเปิดไฟสักหน่อย ด้วยเกียนไม่ใช่เทียนฮะเกียน
จี้ขึ้นมา
เทียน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  เจอแล้ว เทียนมาแล้ว
กระชากเลย
น่าเบื่อจัง ตอนดีโว้โห คิดแผนแล้วเราต้องทำอะไร เราต้องหาที่มันแบบ นั่นไงเจอละฟืบ เราก็ต้องหา อะไรอ่ะ ไม่รู้ดิแบะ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 
แพ้ขาดครับดังนั้นที่
เราต้องหาอบนะเอาไม่ใช่นี่วะ
แต่ละนัดแต่ละรอบ
ใช่บอกมันไม่ใช่ไข่นี่มันไข่สลาม
รอบก่อนรองนี่ก็ยื้อกับอังกฤษจน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ชี้ขาดอิตาลีก็ผ่านเข้ารอบรองก็ได้มาริโอบาโลเตลลี่ครับ
ไม่ใช่
ซุปเปอร์ฮีโร่ซุปเปอร์
หาเจอไหมเนี่ย
ฮีโร่ให้อิตาลีผ่านเข้าชิง
เป็นหัวซอมบี้แล้วกัน
ว่าพอมา 2 ปีก่อนครับในฟุตบอลโลก 2014 ก็ตกแค่รอบแรก
หัว creeper ฟาบฟาบ
2014 มีทีมใหญ่
โอเคเรียบร้อย
ทีมนะครับที่ร่วมตกรอบแรก
ฉันก็ใส่หัว creeper เรียบร้อย
มาไว้ได้ไม่ยาก
เอาละ ถึงได้เวลาไปดูไก่ซะแล้ว ว่าฟักไข่ได้กี่ตัว ดีหวัดดีเจ้าไก่น้อยแล้วมันมีใครวางอย่างนี้เนี่ยอ้าว
แต่ก็ต้องย้อนกลับไป
อ้าว
ตั้งแต่ปี
เฮ้ยต้องวางไก่ดิเฮ้ย ไก่หลุด ไม่
เมื่อปี 1992 กับยูโร 92 ครั้งนั้น
เออปิดสักทีแล้วโอ้โห วางกันเต็มเลย เราตอนนี้เราต้องวางอาวุธจัดหนักซะแล้ว ชิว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 ฆ่าไก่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  ฆ่าไก่
อิตาลีตั้งเกม
ฆ่าไก่
เซเลนี่ครับให้มา
โอ้โห ไก่ยันบุกบ้านเลย
โบนุชชี
โอ้โห
ไปแบบลูกนี้
ฆ่าไก่
ไม่ทันเลยครับมา
ฆ่าไก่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 ฆ่าไก่
หลังนะครับฟลอเรนซี่ครับตวัดให้ลูก
ไก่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 
ไปไม่ทันครับแต่ว่า
ไก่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 
ทุ่มดีกว่าครับ
ไก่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 ฆ่าไก่ ฆ่าไก่
ฟลอเรนซี่นี่นัดแรกไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ ไม่ได้เป็นตัว
ฆ่าไก่
จริงแล้วก็ไม่ได้
ไก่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 
ตัวสำรอง
ฆ่าไก่
เปลี่ยนไปด้วย
ไก่มาเล่นโต๊ะคอมทำไมฆ่าไก่
นี้ ลงต่อให้นิดนึงครับฟรานควิส
โชคดีนะ ที่ไม่มีไก่ ไก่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 
มาร์ตินโอเซนครับโยน
เรายังไม่ได้
ปล่อยเลยครับแต่ก็คงรู้กันแล้วครับบุฟฟอนคงตะโกนบอกโบนุชชี่อยู่แล้ว
โอ้โหไก่
อะไรคุณยาย
ไก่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 
กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ ผู้เล่นในแนวรับของ
มีอะไรเหรอคุณป้า
บุฟฟอนเพราะว่า
โอ้โหปลาไก่เพียบเลยจ้า ลูกจ๋า แล้วมันมีโอ้โหไก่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 ฆ่าไก่ ไก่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 
เขาหารู้ใจกันหมดนะครับทั้งโบนุชชี่
เก็บไก่เก็บไก่หน่อย เก็บไข่
เช
โอ้บอยโอ้บอยโอ้บอยฟาบฟาบเฮ้ย ปล่อยลูกเจี๊ยบมาด้วย โอ้
ยิงเบาเกินไปหน่อยครับฟอเรนซี่นะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกเกมนี้นี่เติมเกม
ไก่ทำไมมีตัวแค่เนี้ย ปล่อย ปล่อย ปล่อย
บุกเยอะเลยครับ
ปล่อย
ยิงโดนไม่ค่อยเต็มครับ
ปล่อย ปล่อย
ฟอเรนซี่ตัดเข้าในครับแล้วก็ซัดด้วยขวา
ปล่อย แล้วก็ปล่อย
ไม่ตรงขนาด
แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยอ้าวเฮ้ยไปตีไก่เหรอ
ในเกมนัดแรกนะครับคนที่
แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อย
จะตัวจริงในวันนี้คือมาโตดาเมียน
ยันปล่อยโอเค
ที่เป็นแบ็คแต่ไม่สามารถขึ้นมาเติมแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมได้เหมือนกับ
คราวนี้เราต้องให้อาหารไก่ก่อนนะฮะ
ที่เราเห็นฟอเรนซี่ทำได้
ใช่ครับ
เลยทำให้เขาถูกต่อไปในเกม
อาหารไก่ อาหารไก่ อาหารไก่
ลุกฝั่งซ้ายของอิตาลี
สังหารไก่
แมคเคเรนี่ค่อนข้างเด่นครับ
อาหารไก่
แรก
ไม่มีอาหารไก่เลยเหรอ
ก็ดาเมียนน่าจะเป็นนักเตะคนเดียวที่เล่นได้
ไก่ผี ดิบ
เขาจะตามน้ำมา
ตามมาตรฐาน ถ้าเทียบกับเพื่อนร่วมทีมในเกมแรกครับ
ไม่มีเลยเหรอไอ้พวก อ๋อเจอแล้ว
โอสัน
วัวตีโอ้โห
ไปได้หรือเปล่าครับฟอสเบิร์ก
วัวตีไก่ได้ยินเลย
เอาบอลไปไม่ได้ครับ บาซายี่คืนกลับมาให้กับบุฟฟอน
พอต่อเอาอื่น ก้มหน้า ก้ม
เชลินี่ครับให้มาโบนุชชี
โอ้โห ลูกประท้วงเลย
จ่ายต่อไปที่เดรอสซี่
แต่เกิดปล่อยอันอื่นก็
ดานิเล่เดรอสซี่อีกหนึ่งตัวเก๋าของอิตาลีครับ
หมดจบ แต่เกิดมันปล่อยมา
คืออิตาลีว่าเป็น
โอ้โห
ทีมที่ มักจะไว้เนื้อเชื่อใจผู้เล่นประสบ้การณ์สูงตัวเก่าๆครับในรายการใหญ่ๆเราเห็นต่อเนื่องครับมีผู้เล่นตัวเก๋าๆอยู่เยอะครับ
โอ อีกแล้วเหรอ ปล่อยดิครับ
เดรอสซี่นี่ตอนแรกมีข่าวว่าอาจจะได้พักเกมนี้เพราะว่าอายุมากครับแล้วก็เริ่มมีอาการแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ไปครับ
โอเคครับวันนี้ผมต้องขอลาจากเกม Minecraft 0.15 ก่อนครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะลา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 
เพราะว่าอายุเนี่ย 33
ลา ลาลาลา